สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้อยู่ในเกม tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมจะมาเปิด gacha ฮะ รวดเดียวครับ 3 ตู้นะครับ ก็เป็น 3 ตู้ใหม่เนาะจะเรียกว่าใหม่ได้หรือเปล่า แต่มันก็น่าเปิดทุกตู้แหละฮะสำหรับID ใหม่ๆนะ ID ดองบอลน่ะ มันน่าเปิดทั้งนั้นแหละครับ โดย ID นี้นะฮะไม่ใช่ ID ของผมนะครับ เป็น ID ของลูกค้าท่านหนึ่งครับ ฝากมาให้ผมเปิดผมช่วยปั้นนิดหน่อยเนาะ โดยทีมของเขาเนี่ยก็ถือว่าสวยงาม สวยงาม น่าจะสวยกว่าของผมด้วย ถ้าเปิดได้ดีๆนะฮะ แต่ก็ที่สำคัญนะฮะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาซื้อ ID ผมไปไม่เท่าไหร่นะฮะเขายังสามารถเติมอัดได้ด้วยฮะ แบบว่า คือถ้าตัวเปมาแล้วต้องการอ่ะ ก็จะจัดนะฮะ เบื้องต้นตอนนี้มีอยู่ประมาณ 6,000 ดีมบอลนะครับ เป็นบอลเปสักเกือบ150 ฮะ โดย 3 ตู้ที่ผมจะเปิดนะฮะ ก็ต้องเป็นตู้สุดคุ้มค่าอย่างการันตีผู้เล่น SSR อย่างดีมสเต็ปอัพเนาะ ตู้ตัวดีๆอย่างโซกะนะฮะ แม้จะแอบเกลือไปหน่อย และสุดท้ายครับก็คือตู้ใหม่ล่าสุดอย่างตู้มหาเทพดีแอสแล้วก็พี่โตโน่นะครับ 3 ตู้นี้นะครับที่ผมจะมาเปิดครับ ไม่ใช่ ID ผมนะฮะ ไม่ใช่ ID เปิดแจกครับ เพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องทักมาก็ได้นะว่าพี่ คลิปล่าสุดเนี่ยพี่จะแจกเมื่อไหร่ ไม่ได้แจกนะฮะ ไม่ใช่ของผมครับ ดูแลให้เฉยๆฮะ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเปิด gacha นะฮะ วันนี้รวดเดียว 3 ตู้ครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงโฆษณาสปอนเซอร์ก่อนครับ <laughs> สปอนเซอร์นะฮะ ร้าน The Hunt Shop Mobile นะครับ ร้านรับเติมเกมนะครับ รับเติมเกม tsubasa Dream Team นะครับ โดยเมื่อคุณเติมที่ร้านนี้นะฮะ คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่าเติมเองฮะ และปลอดภัยแน่นอนครับ ไม่มีการ refund หรือการขอเงินคืนนั่นเอง บางคนถามว่า refund คืออะไรเนาะ ไม่มีฮะ ให้แบบว่าโดนใบเหลืองใบแดงอ่ะ ไม่มีครับ ไม่มีกรณีนี้แน่นอนครับ เพราะว่าร้านเขาจดทะเบียนถูกต้องมีความเป็นมืออาชีพนะฮะ โดยราคานะครับของแพ็คนะครับจะอยู่อย่างอันใหญ่สุดนะฮะ จะอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับ ถึง 2,080 บาทนะฮะ ตามราคาของกิฟต์การ์ดอันนี้เขาบอกมาด้วยว่าราคาอาจจะแกว่งนิดหน่อยนะฮะ แต่ได้ถูกแน่นอนครับ บอกว่ามาจากช่องแมวนะฮะ ลดเพิ่ม และถ้าคุณเติมเยอะๆ ลองคุยราคาเขาอีกทีฮะ รายละเอียดของช่องนะฮะ ไอ้ของทางเพจรับเติมตังค์นะครับ ก็จะอยู่ตรง description ด้านล่างนะฮะ ติดต่อไปได้เลยครับ ถ้าใครไม่เหลือบอลเนาะ ก็ถูกกว่าเติมเองอ่ะถ้าใครจะเติมอยู่แล้วอ่ะ มาต่อมาครับร้านรับฟาร์มนะครับของแอดพานุนะฮะ แอดพานุครับเห็นไหมครับ Facebook ซ้ายบนนะครับนั่นคือช่องทางติดต่อนะฮะรับฟาร์ม story raid และอีเวนต์ครับ มีความฉับไวในการทำงานอย่างมากนะฮะเมื่อคุณไปจองคิวนะฮะเมื่อถึงคิวนะครับเริ่มสตาร์ทฟาร์มเมื่อไหร่ เมื่อเริ่ม start story นะฮะประมาณ 48 ชั่วโมงครับ story เสร็จหมดทันทีฮะ ฟาร์ม story ได้ประมาณ 900 Dream Ball นะครับคุณสามารถติดต่อได้เพิ่มเติมที่ description ด้านล่างนะฮะปลอดภัย 100% ครับท่านนี้ครับผมใช้บริการมาแล้ว 3 ID นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ID ดองบอลอันนี้ผมขายเองนะฮะ บางไซส์ก็จะหมดนะฮะเช่นไซส์ 5,000 เนี่ยหมดละ <laughs> แล้วก็ไซส์ 1,650 เนี่ยมันขึ้นไป 1,700 นะฮะ ส่วนไซส์อื่นยังราคาเดิมนะครับ ติดต่อมาได้ครับที่ Facebook นะฮะรายละเอียดตรงนี้เลยครับ เห็นไหมฮะด้านล่างของรูปภาพครับจะมีรายละเอียด Facebook ของผมอยู่นะฮะ ก็เหมาะแก่การเริ่มต้นที่ดีนะฮะถ้าใครที่จะเริ่มต้นในช่วงครบรอบ 4 ปีครับดีกว่าเติมอัดฮะโอเคหมดละสำหรับงานสปอนเซอร์ครับตอนนี้เรามาดูงาน gacha ดีกว่า 3 ตู้นะฮะก็ถือว่าเป็น1ใน3เป็น3ตู้ที่น่ากดสำหรับ ID ใหม่ อย่างแรกนะครับก็คือ buff ทีมอย่างที่2ก็คือไอ้พวกตัวใหม่ๆ 4% เนี่ย แล้วก็โซกะเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่นะฮะ 4% และสุดท้ายนะครับก็คือตู้นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นตู้ที่ควรจะเปิดสำหรับ ID ใหม่นะฮะเพราะว่าไม่แจกทุก step เลย ผมได้ตัวดีๆมาหลายตัวเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นอาบังเนาะ อาบังสีแดง พวกนั้นหรือว่าโกอย่างมุลเลอร์นะฮะผมได้มาจากตู้นี้นั่นแหละครับ ก่อนอื่นฮะผมขอเริ่มต้นด้วยของฟรีประจำวันนะฮะก็คือ ตั๋วครบรอบนะครับ กดได้วันละ multi นะฮะ ก็น่าจะกดได้อีก13วันนะฮะรวมเป็น14วันครับ14 multi นะฮะถ้าใครไม่ได้ SSR เลยเนี่ยก็ถือว่าซวยระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันมีตัวใหม่ๆเข้ามาแซมด้วยนะฮะสำหรับ ตู้นี้ครับแต่ SSR ต้องออกก่อนนะ แบบนี้ไม่ออกนะฮะ แบบนี้เกลือครับ ขอเริ่มต้นด้วย ตู้ ที่ถือว่าเกลือที่สุดนะฮะใน3ตู้ก็คือตู้นี้ครับโซกะฮะ5 step ฮะถ้าได้โซกะก่อนผมจะหยุดนะครับ แต่ความจริงแล้วไอ้ตู้นี้นะฮะถ้า5 step ครบแล้วออกตัวที่ต้องการเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วฮะไปกันที่ step แรกนะฮะโซกะ 4% ครับ มันไม่ใช่ 4% ธรรมดาตัวมันเก่งด้วย นก2ตัวครับ step แรกฮะ ID ผมอะผมกดเกินไปประมาณ100 Dream Ball นะกว่าจะได้โซกะแต่ว่าสำหรับ ID ของคุณลูกค้านะฮะผมไม่กดเกินนะฮะตามไหนตามนั้น5 step ไม่มาก็คือไม่มาฮะ step ที่2ครับ40 Dream Ball ครับ นก2ตัวเท่าเดิมเลยอะคือ เกลือ2ทีติด ชักไม่ค่อยดี ชักไม่ค่อยดี ไอดีนี้มันมีซึบาสะเนาะ ถ้ามีแบบว่าโซกะเนี่ยมันก็บอลง่ายมันก็ 4% ชิวๆก็ถือว่าเป็นกองหลังตัวจริงได้สบายๆนะฮะ โอกาส 30% ครับที่จะออกตัวหน้าตู้นะฮะโอ้โห มา ขอเถอะขอ SSR มาก่อน1ตัว โอเคมาแล้วครับมาแล้วอาจจะมาใน step ที่3ก็ได้ฮะ โซกะตัวอื่นไม่เอานะฮะ ยอดเยี่ยมครับโซกะใน step ที่3นะฮะผมจบเลยนะฮะสำหรับตู้โซกะนะครับแม่งดีกว่าของผมอีก ออกไวมากครับแค่เพียง120ลูกนะโซกะออกเลย ถ้าเขาอยากไปกดบวก1ก็เดี๋ยวเขาไปลองเองเนาะอีก100ลูก ต่อมาครับก็คือตู้ Dream Step Up นะฮะถือว่าเป็นตู้ยอดฮิตนะสำหรับ คนที่เพิ่งเล่นใหม่ ID ใหม่ๆเพราะว่าตัวที่คัดมาทั้งหมดเนี่ย นอกจากไอ้พวกตัวเก่าๆที่มันมีท่าดีๆอย่างเคนหรือว่ายีโนะเนาะ ตัวอื่นๆนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ที่มีบอลทางนั้นครับก็คือตัวครบรอบ3ปีนั่นเองจนถึง4ปีเนาะน่าเปิดครับการันตีทั้งหมดนะครับ300 Dream Ball เนี่ย7 SSR นะฮะ เริ่มกันที่ step แรกครับตู้พื้นฐานเนี่ยเป็น 5% นะฮะไม่ใช่ 3% แบบตู้โซกะนะครับ SSR ควรจะได้สัก10ตัวตอนผมกดผมได้8ตัวมันแถมมาตัวเดียวเท่านั้นแหละ ประเดิมเลยแล้วกัน2 SSR ขอหรูๆ นี่ไง2 SSR รู้ไหมล่ะ ก็ดีนะฮะ ผมถือว่าโอเคอยู่สำหรับ E1 Gale นะฮะ ลอสซี่ซ้ำฮะ อันนี้ไม่ work ครับ step ที่2นะฮะ 50% ออกตัวหน้าตู้นะครับ ซึ่งไอตัวหน้าตู้เนี่ย เอาฮีโนะมาเลยแล้วกัน อยากได้ฮีโนะที่สุดละ อิตะไม่ต้องมานะ
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
ไม่แถมนะฮะ ไม่แถม ไม่เอานะมึง โอ้โห รีเวลครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็โอเคนะ มันมี One Trap Overhead ก็เป็นท่ามงที่แรงที่สุดของ rivaldo นะฮะ นี่แหละ ได้ S40 มา มาครับ step ที่3ฮะ อันนี้การันตีตัวอัปเกรดปะ ตัวหน้าตู้เนาะ ผมอยากได้2ตัว เพราะว่า1ตัวคือเกลือนะฮะ
俺の全力のサッカーだ。
2ตัว โอเค 5ตัวเข้าไปแล้วนะฮะ แค่3 step เท่านั้น ขอฮิโนะเรียวมะ โอ้โห พี่แฝดมาทุกไอดีเลยอะ แฝดสีฟ้าเนี่ย แล้วก็เกนโซนะฮะ <laughs> เกนโซสีแดง อันนี้ก็ซ้ำนะครับ ยังไม่ถือว่าเด็ดเท่าไหร่นะ คือมันยังไม่ได้โกที่แบบว่า เอาลงได้ทันทีอะ ยังใช้เอสปาด้าอยู่ก็ไม่ไหวนะฮะ ต้องเป็นพวกมูลเลอร์ไม่ก็รีชาวอะถึงจะดีสำหรับตัวธรรมดาครับ ตัวละครเต็มนะฮะ ฮึบเข้าให้2 SSR ขอเหมือนเดิม
本当に楽しいよ。
มาเยอะๆอ่ะ อ่ะฮะโอ้ยมันออกเยอะว่ะ นึกว่าจะ3 รู้สึกใบแรกจะ 50% ใช่ไหม โอ้โห แม่งซ้ำ มี5ตัวมึงซ้ำอ่ะ นโปเลียน เอ้ย เอาได้ เอาได้ เอ้ย ไอดีนี้มี PL นะฮะ ไอดีนี้มี PL นะครับ ผมบอกเลยถ้าได้มิซากิอีกตัวเนี่ย 3สีแม่งครบเลยนะ เริ่มคุ้มละ <laughs> ไดนาโปมา step ที่5ครับ การันตี2 SSR นะฮะ 3ลูกมาเลยมา
ナトレーザ。
คงได้แค่2ฮะ โอชาร์จครับตัวนี้ก็ถือว่าใหม่นะฮะ
俺が力を貸してやる。
มีค่าที่ดีครับ
トータルフットボールをなめるな。
ถือว่าเป็นนิวแล้วกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอชิโนะแล้วกัน ขาดพีแอร์ตัว เอ้ย ขาดมิสกิตัวเดียวหรือเปล่า ผมไปดูนะฮะ 2ลูกมา แล้วก็ขอชิโนะด้วย ไม่เอาแฝดแล้วนะฮะ 2ตัวละ
美咲君、
ไอ้สีแดงก็ไม่ต้องมานะ
足を。
ขอเป็นชิโนะ ไม่ก็เคนก็ยังดี
頑張って。
โอเค 2ลูกครับ มีแถมอีกลูกนึง ออกเยอะเหมือนกันนะ เยอะกว่าของผมอะ เคนโอเคก็ยังดีครับ
俺のプレーの特徴は
ถือว่าเป็นท่าแรงนะฮะ
超攻撃型守備にあるんだ。
Solid Block ครับ ฮึบเข้าให้โอไวรันว่ะหูยเหี้ยของแร
サウスの誇りと名誉をかけ
โอไวรันนี่โคตรโหดนะฮะ
全力。
เอ้ย แจมเว้ย
行くぜ。
มา เปิดให้หมดก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปจัดทีมให้เขาหน่อยนึงเนาะ ดีแอดแน่นอน อันนี้ผมไม่โตโน่แล้ว <laughs> ดีแอดมา step แรกนี่อันนี้ฟรีนะฮะ ตู้เป็น 3% ครับ และก็เกลือครับ
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
เฮ้ย เมื่อกี้ตู้ดีมากเลยนะ ได้โอไวรันกับนโปมา แล้วตู้นี้ IID รู้สึกจะมี ราดุงก้าใช่ไหม ราดุงก้า แล้วก็ตัวละครอย่างโทรัมขับสโมสร โอ้โห สวยๆเยอะนะฮะ มันต้องสวยกว่าของผมอยู่แล้วล่ะ เพราะเขาเติมอัดได้
おう、美咲くん。ツインシュートだ。いけー。
อย่าซื้อภาษามา หรือมัสยาม่าวะ มัสยาม่าเนาะ โอ้โห 2 step แรกครับ เกลือนะฮะ โอกาสออก SSR 50% ครับ step ที่3ฮะ ตัวนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ แอบน่ากลัว แต่เอา DS มาแล้วกัน DS
行くぞ翼くん。
น่าจะมานะฮะ
美咲くん。
โอเค มาครับ SSR แรกครับ ของตู้ 7 step นี่นะฮะ โห นึกว่าจะมา2ลูก 2ลูกเปล่าวะ ลูกแรกอะ วิเคราะห์ไหม เอ้ย 2ลูก เรียบร้อยครับโตโน่นะฮะ
南米の黒ヒョウとは俺様のことだぜ。
พอกูอยากได้ DS โตโน่เนาะ DS มา โอ้ เฮ้ย 3 ลูกเลยเหรอวะ โตรัมครับ โอ้โห เอาท่านะฮะ มันจะสวยไปไหนเนี่ย พอดีแอด เมื่อกี้3 SSR เลยอะโอ้โหการันตี 50% อันนี้น่าจะเกลือแล้วฮะ step ที่ 4ครับ
俺の全力のサッカーだ。
เรียบร้อยครับ เกลือครับ มาไม่ครบไม่ต้องลุ้นฮะ เข้าสู่ step ที่5นะฮะ มันการันตีใช่ไหม
俺の全力のサッカーだ。
พอ DS please DS ครับ
翼。
มาลูกเดียวครับลูกเดียว มาแล้ว โอ้โหสวยงามครับ
一人出るか出ないかの天
สวยงามฮะ ต่อเลยไหม อีก100ลูกเอง จะได้บวก1 DS มาแน่ครับ บวก1 DS เนี่ย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาถึง step 6 step 7แล้วเนาะ สวยจริงฮะ โอเค อุตส่าห์ชม เกลือนะฮะ multi นี้ แล้วก็สุดท้ายครับ ขอ DS อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าจะได้บวก1เนาะ
行くぜ。行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
โอเค 2 ลูกครับ จัดไปบวก2 DS บวก1โอ้โหสบาย เฮ้ย มันดวงดีเว้ย โอ้โหชไนเดอร์นะฮะ โอเคครับ ได้โตโน่ด้วย DS บวก1บวกโตโน่นะฮะ คุ้มแหละ เอาคุ้ม เอาจริงๆ ID นี้มันขาดกองหน้าด้วยใช่ไหม เนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าจะขาดโกตำแหน่งเดียวนะ เจนติเล่ก็มี ดิว่าว เห็นไหม มีปีแอร์อยู่แล้ว ขาดมิสกินะฮะ ขาดมิสกิตัวเดียวครับ สามประสานนะฮะ โอ้โห ออกเยอะมากฮะ ผมจะลองจัดทีมดูแล้วกันครับ เราค่อยมา เซต ทั้งหมดทีหลังนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ตัวละครที่ผมว่าเอาเป็นตัวจริงแน่นอนก็คือ ไวลั่นนะฮะ ตัวนี้ ตัว 5% นะฮะ ต้องโดนครับ ต้องโดน มัตสึยาม่าเนี่ยมึงจะลงทำไมวะ เฉยๆนะฮะเอาใช้โอไวรัสดีกว่า ที่ผมใส่มัสยาม่าเนี่ยเพราะว่า อย่างแรกนะฮะคือมันมีโล่ 5% ฮะ แต่ตอนนี้เรามีตัวปล่อยโล่ 5% แล้วก็คือ โอไวรันนะฮะ มัสยาม่าก็สำรองไป ไม่ต้องใช้ฮะ นี่นะฮะ น่าจะเล่นต่างชาติสีแดงนะครับจากทรงแล้วก็มี ดีแอส นี่ด้วยนะเอาท่าครับ ดีแอส เนี่ยนะฮะเอาท่าครับ ต่างชาติสีแดงแน่นอนครับ5ตัว อิโตใช้ญี่ปุ่นเขียว2ตัวก็พอแล้ว ต่างชาติสีฟ้า 2 3ต้องการต่างชาติสีแดงอีก1ตัวฮะ <coughs> รู้สึกว่าจะมีแต่กองหลังนะ มันมีแต่กองหลังจริงๆอ่ะ <laughs> ตีโตมันก็มีโล่อ่ะผมไม่อยากเอาออกอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้อิชินะฮะ ใช้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ มีโล่เหมือนกันโอเคใช้ได้แหละ เริ่มสวยนะฮะ ผมยังไม่มีโกตัวที่ดีกว่านี้ ผมก็ต้องแบบนี้ไปก่อนเนาะ โกที่มีนะมันมีแค่ ใช้อยู่คือเอสปาด้า นอกนั้นเนี่ยมันก็ระดับเดียวกันนะฮะ โหดนะครับสวยแล้วท่ามีด้วยมีท่าของ ดีแอส เนาะ ดุงก้า ก็ยังขาดอยู่นิดหน่อยฮะแต่ผมว่าผมดันบอล30ได้สบายๆฮะ อันที่เหลือบอล 5,000 นะฮะ แน่นอนว่าเขาเติมอัดได้นะฮะเดี๋ยวคุณจะได้เห็น อะไรนะ แกรนดีออสนะฮะ <laughs> วันที่ 24 นะครับ โดนแน่ๆครับ โอเคโชคดีนะฮะ ID นี้ ก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ไลฟ์ถัดไปหรือคลิปถัดไปนะครับ ID นี้เขาซื้อมาค่อนข้างมีราคานะฮะแล้วก็ยังเติมอัดเข้าไปด้วย ก็มีเงินแหละ เพราะฉะนั้น บางคนน่ะก็จะประมาณว่าเอ้ยพี่ทำไมผมไม่โชคดีแบบนี้บ้าง บางคนเขาลงทุนนะฮะ ลงทุนหนักด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ